ตานะคะ สร้างต่อไปผลงานอะไรที่มันดีๆโดดเด่นก็ลงเอามาลงสู่สายตาเพื่อนๆนะคะเม้นเลยค่ะ ที่มามอบให้ในรายการเนาะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเหมือนแม่ลอยว่านั่นแหละ เพื่อนคอมเมนต์มาเราก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆเนาะ <laughs> ห้องนี้มีทุกวัย สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องค่ะสวัสดีค่ะคุณอ <laughs> คุณหนูยิง นะคะอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกอ๋อหนูอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกขอบคุณค่ะพ่อก็แรงเย็นจะไม่ไล่ทับเพื่อน ไม่ไล่ทับเพื่อนแต่ตอนเช้าไม่ไล่แล้ว ไม่ไล่ทับเพื่อนก็คือนี่สบายสบายอยู่ที่บ้าน ขนาดอยู่ที่บ้านยังปล่อยต้นไม้ตายเลยนะภาษาอะไร <laughs> มองไปหลังบ้านทำเต็มที่เลยกับงานตรงนี้ ผ่านไปผ่านมาหากันเลยจะไม่เห็นคลิปกันแค่นั้นเองนานมากเลยกว่าคลิปจะผ่านหน้าเฟซส่วนมากจะเป็นเฉพาะภาพนิ่งที่เองนี่ตรงที่แปลกมาก เห็นแต่ภาพนิ่งคลิปไม่เห็นถ้าหากว่าไม่จิ้มเข้าไปตรงโปรไฟล์ไปหาเขาได้เหรียญเราก็อยากกดไปดู ก็ดูให้หลายคนไม่ได้ คลิปยาวเนาะดูให้หลายคนอย่างเต็มที่แค่2 คน <laughs> ห้องนี้มีทุกวัย สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องค่ะสวัสดีค่ะคุณอ <laughs> คุณหนูยังคิดดูเถอะ3 เดือนพรุ่งนี้เลยนะ คิดดูสิธันวา มกรากุมภา3 เดือนเต็ม มีเพื่อนอย่างเนี้ยที่การนั่งทำอยู่นี่ก็มีเพื่อนดีๆที่เขาคอยช่วยเรานั่นแหละ คือเราไปเจอเพื่อนสายที่คนชมอ่ะ เขาไม่ได้ชมเยอะ เราก็ลงไป ตามหานาที เราก็อยากให้กำลังใจเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนมาให้กำลังใจเรา มาคอยดูให้เราถึง 60,000 นาทีแล้วเราก็อยากเพื่อนๆที่จบไปแล้วอะเนาะที่คนสะสมเหรียญนะก็อยากให้วันแล้วหมดแล้ววันนี้ไม่มีแล้วไม่เหลือแล้ว วันนี้กินหมกปลาซิวต่อ กินหมกไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจะบอกก้าวเองนะเดี๋ยวยายจะบอกให้นะป้าควาไม่ต้องเสียใจหรอก เนาะ <laughs> เดี๋ยวยายจะบอกก้าวให้ <laughs> มาฟ้องยายโทรมาด้วย คุณครูก็ดีนะคุณครู <laughs> ท่านใจดีโทรมาให้กำลังใจเป็นเหมือนกันไหมเวลาเพื่อนที่สำเร็จไปแล้วอ่ะเราอยากเห็นคลิปเขาอ่ะเราก็ไม่เห็นถ้าไม่ไปจิ้มโปรไฟล์แล้วไปหานี่จะไม่เห็นเลยนะ กายแก้วโสนาภูลเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อนเพื่อนมาคอยมาดูมาดันใกล้จะถึงเส้นชัยจะขอดูหลานก่อนค่ะลุงโอสวัสดีคุณออนะคะ ห้องนี้มีทุกวัย วัยน่ารักวัยกระเตาะกระแตะก็มีนะคะ เป็นเหมือนกันไหมเวลาเพื่อนที่สำเร็จไปแล้วอ่ะเราอยากเห็นคลิปเขาอ่ะเราก็ไม่เห็น ถ้าไม่ไปจิ้มโปรไฟล์แล้วไปหานี่จะไม่เห็นเลยนะ เนาะ ไม่เห็นเลยอ่ะ ดูตรงโปรไฟล์ไม่เห็นโฆษณาจะไปกลับไปหาเพื่อนๆนั่นแหละ เพราะถ้าเราสำเร็จไปแล้วอ่ะเนาะเราก็ต้องไปหาเพื่อนเรา แล้วก็ไปดู creator ไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะนี่ก็คืองาน ถ้าเรารักที่จะทำตรงนี้เราก็ต้องทำให้ต่อเนื่อง เราต้องทำให้มันเองอ๋อหนูอินเหรอคะ จ้า <laughs> ไม่เป็นไรหรอกลูกหยอกหยอกกัน พรุ่งนี้แหละ เนาะก็มีข่าวดีแน่นอนพรุ่งนี้สำเร็จแน่นอนตอนบ่าย 3 โมงนะ ก็บอกเพื่อนๆไว้ตรงนี้พรุ่งนี้ยายการคงจะทางตะวันตกสวัสดีครับคุณ แม่น้องอิงโกโอ้ยจากคุณแมวน้องอิงโกทางไหนบุ เม้นเลยค่ะ ที่มามอบให้ในรายการเนาะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเหมือนแม่ลอยว่านั่นแหละเพื่อนคอมเมนต์มาเราก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆเนาะ creator ไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะนี่ก็คืองาน ถ้าเรารักที่จะทำตรงนี้เราก็ต้องทำให้ต่อเนื่อง เราต้องทำให้มัน8ดวงตาเชียวไม่ได้แค่นี้นะ8ดวงตาที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมไลฟ์เนาะ อันนี้แม่ลอยก็คงจะขึ้นมาแล้วใช่พรุ่งนี้แน่นอนคุณครูทักออกมาหลังบ้านแล้วพรุ่งนี้ให้สำเร็จ นะคุณครูบอกแล้วว่าพรุ่งนี้สำเร็จนะคะ มันบังอีกแล้วนะการเชื่อมต่อไม่เสถียร ไม่ใช่ไม่เสถียรไหมสวัสดีครับคนบ้านไร่คุณพ่อใหญ่เป็น นะคะอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกอ๋อหนูอินมาพัสดุอยู่ข้างนอกขอบคุณค่ะพ่อก็ตานะคะ สร้างต่อไปผลงานอะไรที่มันดีๆโดดเด่นก็ลงเอามาลงสู่สายตาเพื่อนๆนะคะ สำเร็จแล้วไม่รู้ว่าเราจะไปเอาคลิปที่ไหนสร้างคอนเทนต์อะไรมาสู่สายตาเพื่อนๆเนาะมันถึงจะได้ดังมันถึงจะนู่นนั่นนี่อ่ะก็เล่น ทำไมลืมนะขนาดนี้ล่ะคะ เดี๋ยวดิมหากันเลยจะไม่เห็นคลิปกันแค่นั้นเองนานมากเลยกว่าคลิปจะผ่านหน้าเฟซส่วนมากจะเป็นเฉพาะภาพนิ่งที่คอยมาให้เราถึงคะแนนที่เราตามหา ถึงวินาทีที่เราตามหาเพื่อนๆมา เรา ห้องนี้มีทุกวัย สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องค่ะสวัสดีค่ะคุณอ คุณหนูเอง แบตเตอรี่หรือเปล่า ชาร์จให้เขาหน่อยเลย เขามาเขาจะได้ <laughs> คิดเอาเองคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน <laughs> เอ้ย ได้อะไรกินเย็นเนาะอะไรนะแจ้งเตือน ทุกโพสต์ของเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเมื่อก่อนนี้การเคยกดติดตามเคยกดติดดาวใช่ไหม สู้ วันหนึ่งเราอาจจะมีคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆมาลงสู่สายตา อีก3 นาทีจบไลฟ์แล้วค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่คอยแวะเวียนมาส่งกำลังใจทุกคนเลยค่ะ มีค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ เนาะสู้ไปด้วยกันสู้จริงๆจังๆก็หวังว่าพรุ่งนี้ต้องผ่านก็ต้องผ่านเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาเปิดตาให้เนาะมาเปิดบ้านให้เลย เนาะเพื่อนๆคอยแวะเวียนมาให้กำลังใจ จ้ะแม่ ก็มันก็ลดเรานะสิถ้าครบ10 วันนาทีไม่ถึงอ่ะ มันลด ถ้าเราครบ60 วันมันลดมันอายการคิดอยู่นะ ว่าสำเร็จไปแล้วจะไปถ่ายอะไรเนาะมาสู่สายตาเพื่อนๆนี่เนาะ เล่นเอามันเอาเล่นเอาสนุก แล้วก็ไปหาเพื่อน <coughs> ไปหาเพื่อนคนที่เขายังไม่สำเร็จอ่ะมีแม่ท่านนึงว่าจะบอกพ่อใหญ่ประสานอยู่ <laughs> ไม่กล้าบอกไม่กล้าเราก็ไม่ให้กำลังใจแกเหมือนเดิมเนาะเราไม่ทอดทิ้งแกหรอกก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสายบุญทุกคนนะคะยายการจะจบไลฟ์นี้แค่นี้นะคะขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจที่นั่งอยู่แบบ จะบอกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็เกาอ่ะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า1 2 3เนาะครีเอเตอร์มีอยู่3คนนะคะ ที่เป็นสำเร็จไปแล้วเนาะ สวัสดีน้องสาวตุ้ยมุ้ยสุดสวย ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนมาให้กำลังใจเนาะมันร้อนก็ทนเอาเนาะมันร้อนก็ทนเอานิดนึง การก็ร้อน ร้อนก็ไม่ทนแล้วนี้ได้อะไรเตรียมกับข้าวกับปลาหรือยังคะเนาะ ในการก็ได้กินหมกปลาซิวเหมือนเดิมนั่นแหละ พ่อใหญ่ประเสริฐบอกว่ากินหมกปลาซิวอยู่2 วัน <laughs> สีอยู่ด้วยกันนะคะ ร้อนก็พักผ่อนกายาเนาะเวลามันร้อนมันก็พักต้องพักนั่นแหละ ร้อนมากร้อนมายให้กำลังใจนะคะ7ดวงตาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นแล้วนะคะเนาะ สวัสดีครับหรือยัง ค่ะเปิดบ้านต้อนรับเพื่อนๆแล้วค่ะเนาะ เราเป็นครีเอเตอร์เราต้องทำนะคะ ทำไปค่ะงาน เนาะใจ เนาะ <coughs> เดินต่อไปกำลังใจไม่เหือดหายถ้าไม่งดส่งกำลังใจเนาะ ตอบกับ คุณพ่อใหญ่ประเสริฐนะคะเนาะสวัสดีค่ะน้องหมู เนาะเสียงทองน้ำใจงามเข้ามาถึงตอนนั้นก็ไม่รู้จะคุณตุ้มมุ้ยก็สวัสดีตอบกับคุณวิไลวรรณนินพันธ์นะคะ เนาะแต่เพราะว่าพรุ่งนี้ คุณครูเอกให้จบพรุ่งนี้ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องจบให้ได้เนาะ ตอน9 โมงคันปาก <laughs> กินเค็มก็ไม่ดีเลยเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ อันนี้มอบให้การผู้คนเลยไม่ว่าคุณอคุณหนูอิงโก แล้วก็คุณแม่ประกายแก้ว คุณแม่ลอยเนาะแล้วก็ ย่าว่าหนูไปว่าอะไรให้พระกวาโดนด่า
ว่า
นะ
ตอนแรกใช่ไหม มันอะ
ไม่พูด เพื่อนๆมีอะไรก็เอามาลงเลย วันนี้ถ่ายทำคลิปอะไรมันจะดังจะปังโอ้ยเนาะ แดดมันส่องทางตะวันตก <laughs> 8ดวงตาเชียวไม่ได้แค่นี้นะ8ดวงตาที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมไลฟ์เนาะ วันนี้แม่ลอยก็คงจะขึ้นมานะลุงเสียงทอง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาให้กำลังใจอีกแล้วเนาะค่ะจ้ามาเป็นกำลังใจจ้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะเนาะห้องไลฟ์เราไม่เหงาเลย เนาะ ถ้าเราไปกดตรงการแจ้งเตือนน่ะ กระดิ่งอ่ะว่า